สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆมาชมต้นน้อยนานะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับ ซึ่งเราได้กินเยอะครับ ปีก็ปีนึงก็ประมาณ สองสามร้อย ลูกนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ ก็คือแบ่งแบ่งแบ่งพี่ๆน้องๆกินนะครับ เราไม่ได้ขายนะครับผม อันนี้ก็เป็นต้นตัวอย่างต้นหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็น ฝ้ายเกษตรสองนะครับ แต่ว่า จะมีกิ่งของอะไรนะ พันธุ์ น้อยน้อยหนาอะไรนะน้อยหนาสับปะรดนะครับ อันนี้ผมผมเอามาเสียบข้างใส่นะครับเนี่ยนะครับ อันนี้อันนั้นอันนั้นคือสับปะรดนะครับ อันนี้ก็สับปะรดนะครับเพื่อนๆ ส่วนอันนี้คือเป็นเกษตรสองนะครับ ก็เอาไว้กินได้กินพอได้กินนะครับ ไม่ไม่เน้นไม่เน้นไม่ ไม่เน้นขายนะครับ เน้นกินนะฮะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอันนี้เกษตรสองเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ ต้นนี้ก็ ต้นนี้ก็มีลูกอยู่นะครับ นี่ลูกนะครับเพื่อนๆนี่ลูกกัน แต่ว่าน้ำไม่มีน้ำรดครับไม่รดน้ำก็เลยขี้เหร่นิดนึงฮะ อันนี้ก็อันนี้เป็นเนเวอร์อิสราเอลผสมกับเกษตรสองนะครับ ข้างบนคือเนเวอร์ข้างล่างคือเกษตรสองนะฮะ ก็คืออันนี้คือแบบทำแฟนซีสองต้นนะครับ เอ้ยหนึ่งต้นมีมีสองสายพันธุ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ทุเรียนคู่กับ เอ่อ ทุเรียนคู่กับเกษตรสองนะครับ เพื่อนๆผมจำได้ อันนี้อันนี้จะเป็นเกษตรสองอย่างเดียวนะครับ เอาไปกินต้นหนึ่ง แล้วก็อันนั้นก็คือจะเป็นเลสอเตโมยานะครับเลสเลสอเตโมยายังไม่เคยได้ชิมเลยนะครับ ต้นต้นน้องก็แรงนิดนึงนะครับ เดี๋ยว เขาว่างๆเราจะมาทำโคนให้น้องนะครับ อันนั้นก็จะเป็น น้อยหนาไอ้น้อยหนาสีชมพูนะครับ อันนี้ก็เป็นน้อยหนาบ้าน อันนี้ได้กินแล้วครับน้อยหนาหนังหมดเลย อร่อย อ่ะครับ เดี๋ยวเรา แล้วก็อันนั้นคือนั่นใกล้ๆหน่อยนะครับ อันนั้นคือน้อยหนาไร้เมล็ดนะครับเพื่อนๆ อันนั้นคือเป็นน้อยหนาฝ้ายครับ อร่อยอยู่ แล้วก็จะมีอ่าน้อยหนาพันธุ์ นี่ครับ อันนี้พันธุ์นี้ก็ลูกใหญ่ๆครับ คล้ายๆกับ คล้ายๆกับน้อยหนาไอ้เพชรปากช่องเลยนะครับ แต่ว่ามันเป็นมะเขียบฝ้ายครับ นี่ ต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็มีมะเขียบเนื้อทองนะครับ นี่เนื้อทอง มีเนื้อทองต้นหนึ่ง แต่ว่าน้องมะพร้าวโตกว่าแล้วนะครับ เราจะเราหน้าฝนเราจะมาขุดออกไปปลูกที่อื่นนะครับ เดี๋ยวก็ทาบทาบกิ่งออกก่อน แล้วก็แล้วก็ด้านในด้านในอีกโซเดินไปอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมไม่เข้าไปนะครับเพื่อนมันรกแต่ว่ามันก็จะมีอีกประมาณเกือบยี่สิบกว่าต้นนะครับ ก็จะเป็นเพชรปากช่องนะฮะ เพชรปากช่องเนี่ยก็เพื่อนๆดูว่ามันอร่อยผมก็ปลูกไว้เยอะหน่อย แต่ยังแต่แต่ที่สวนเรายังไม่เพชรปากช่องอ่ะมันยังไม่ยังไม่ได้กินสักทีนะครับแต่ซื้อกินก่อน ก็ มีอยู่สิบต้นด้วยกันนะครับ แต่โซนเอ่อเพชรเกษตรเกษตรสองเนี่ยครับเราได้กินเยอะเลยนะครับ ปีละประมาณสองร้อยกับสองร้อยลูกนะครับ แล้วก็หนังหนังก็ปีนึงก็ประมาณสองร้อยกว่าลูกเหมือนกันนะครับ หนังหนังแล้วจะมีสองสีนะหนังก็จะเป็นหนังแบบหนังสีลูกสีเขียวธรรมดากับหนังที่เป็นหนังสีม่วงนะครับ ก็ได้กินต้นละร้อยสองก็คือทั้งหมดนะครับอย่างละสิบต้นน่ะก็ต้นละสิบกว่าลูกครับ ก็ประมาณร้อยต้นละร้อยสองร้อยฮะก็โอเค อร่อย ก็เลยปลูกไว้เยอะหน่อยนะครับต้นน้อยนา แล้วก็ในในในเพื่อจะเห็นแถวนี้มันดูรกๆนะครับ แต่ว่าเพราะว่าเรายังไม่ได้เอากล้วยออก มันจะมีต้นน้อยหนาหนังหมดเลยนะครับ ที่ผม เพาะเมล็ดนะครับ เพาะเอาเมล็ดจากต้นที่อร่อยๆมานะครับแล้วก็มาปลูกทิ้งไว้แต่ก็รสชาติยังไม่รู้นะครับ ว่ายังไม่ได้ชิม อันนี้ปลูกไว้ได้สองได้สองปีแล้วนะครับ ก็คือเราทำสาวมันนะครับมันกำลังโตขึ้นนะครับเดี๋ยวเอากล้วยออกเพราะว่าปีหน้าน่าจะมีลูกเยอะครับ เอากล้วยออกก่อน เห็นไหมครับนี่ อันนี้อันนี้พันธุ์ทุเรียนนะครับเพื่อนๆอันนี้เสียบข้างใส่นะฮะ เสียบข้างอันนี้เป็นพันธุ์หนังธรรมดาเดี๋ยวเราจะมาแต่งออกให้เหลือแค่ อย่างละกิ่งอย่างละกิ่งพอนะครับอันนี้นี้มันรกเกินนะฮะเรามาแต่งก่อนแล้วก็ เอาเดี๋ยว ให้หน้าฝนมาก่อนนะครับถึงจะมาทำให้มันสวยๆตอนนี้ไม่ไหวครับเรา ไม่ลารดน้ำมันเดี๋ยวมันตายเนี่ยฮะนี่เห็นไหมครับนี่อันนี้ก็มะเขียบหนังนะครับ อันนี้ก็พันธุ์ทุเรียนเหมือนกันนะครับนี่เขียบทุเรียนนะครับนี่อันนี้เราเสียบอันนี้เสียบค่ะอันนี้คือเสียบยอดนะครับเสียบยอด เอ่อน้อยหน่าเป็นพันธุ์การเสียบเสียบยอดเสียบข้างง่ายมากนะครับติดกับทุกกิ่งเลยนะครับ ไม่แม้ว่ามันมันดูแบบดูเหมือนเหมือนมันไม่ติดนะครับแต่ว่าหน้าฝนมาปุ๊บมันออกมันแตกออกมาหมดเลยนะครับเพราะว่ามันทำง่ายมากครับ ง่ายกว่าง่ายกว่าไอ้ อะไรนะ ง่ายกว่าฝรั่งเยอะเลยครับสำหรับผมนะครับคนอื่นเขาอาจจะ อีกเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ของผมคือผมคิดว่ามัน มันไม่ทำอะไรมากเลยครับก็คือแค่ห่อแล้วก็ห้ามให้ โดนน้ำแค่นี้เองก็ติดหมดเลยนะครับ นั้นคือสังเกตว่าต้นน้อยหน่าจะเสียบข้างง่ายแล้วก็ส่วนผมก็เลยจะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่า ก็คือเสียบกี่กิ่งก็คือผมว่าน้อยมากที่จะตายนะครับก็เลยเยอะ อ่ะเห็นไหมครับอันนี้ที่ผมปลูกทิ้งไว้ครับท่านดู นี่ นี่ครับอันนี้น้อยหน่านี่อันนี้น้อยหน่าหนังครับไม่มีลูกเพราะว่ามันไม่มันไม่โดนแดดครับเพื่อนแล้วก็ขี้วัวก็ไม่ได้ใส่เลยนะครับไม่มีเวลามาใส่ เดี๋ยวก่อนฝนนะครับเราจะเอามาใส่ต้นละทั้งละทั้งละถังเพราะว่าเราไม่ใส่ถึงกระสอบเหมือนกล้วยนะครับกล้วยน้องกอใหญ่หลายต้นก็จะใส่เป็นกระสอบเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้เราก็จะใส่แค่นี้เห็นไหมครับ มีแอบมีลูกก็หนึ่งลูกครับนี่ครับแอบมีลูกเฉยเลย นี่ ก็คือเอ่อที่แปลงนี้ก็จะมีน้อยหน่าอยู่ประมาณหนึ่งหนึ่งร้อยต้นนะครับหนึ่งร้อยต้นกับประมาณสิบสาม สิบสี่สายพันธุ์นี่แหละครับผมจำไม่ได้แต่ก็มีประมาณหนึ่งร้อยต้นด้วยกันนะครับเราไม่ได้ปลูกเยอะนะฮะ ร้อยต้นเนี่ยก็กินต้นละสิบต้นละห้าลูกสิบลูกผมว่าก็ ก็ ก็ก็คุ้มกับที่เราปลูกไว้แล้วครับผม ถ้าถ้าถ้าเพื่อนๆทำขายก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าอันนี้เรา เราปลูกไว้กินนะครับแล้วก็เราปลูกส่งไปให้น้องๆที่อยู่กรุงเทพกินนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่ อันนี้คือน้อยหนาทุเรียนที่ผมพาเอ้ยไม่ใช่สับปะรดที่ผมพาเพื่อนดูดูเมื่อกี้นะครับ อันนี้อันนี้เราทำสาวทิ้งแล้วก็มันก็เลยมีลูกนะครับ ก็เลยมาห่อไว้ เยอะเลยครับนี่ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือต้นน้อยหนามเลยนะครับกำลังสวยครับ เดี๋ยวเรารอรอให้อ่า รอให้กล้วยเราแก่หมดเราจะมากล้วยไปปลูกที่อื่นนะครับ แล้วก็ แล้วก็เราก็จะเอาเอาขี้วัวมาใส่ต้นน้อยหนาให้ให้น้องโตขึ้นนะฮะ แล้วก็ให้น้องมีลูกนะครับ ตอนนี้คือที่ตรงนี้มันเต็มแล้วนะครับ เพราะว่าปลูกหญ้าหมดนะครับ แล้วก็เลยไม่มีที่ปลูกแล้วนะฮะที่จริงอ่ะอยากปลูกอีกนะฮะแต่มันไม่มีก็แปลงนี้นะครับ เพราะว่ามันดูแลง่ายนะครับ เพราะว่ามันอยู่โซนเดียวกันก็เลยอยากปลูกเพิ่ม แต่ว่าตอนนี้ปลูกไม่ได้เพราะว่าที่หมดแล้วนะครับเพื่อนๆอ่ะ เดี๋ยวคลิปน้อยหนานะครับ จบแค่นี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปดูคลิปพุทรากันพุทออกเสียงไงพุทราเยอะๆเลยนะครับ เพราะว่าน่าน่าจะ ลูกเยอะเลยครับ วันนี้จะมาเก็บโดยเฉพาะเลยนะครับ ยังไม่ได้เก็บสักลูกเลยนะครับเพื่อนๆไอ้คาได้ขายคลิปนะครับ เพราะว่าพุทราที่เราห่อไว้ก็คือห่อไว้เยอะครับห่อห่อไว้โอ้ผมว่าน่าจะเก็บสี่ห้าร้อยลูกนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วคือยังไม่แกะไอ้ต้นพุทราพวกหิมะเบอร์สิบสิบสองสิบสามยังยังไม่แก่นะครับ แต่ว่าพันธุ์อื่นนะครับ พันธุ์บ้านๆของเราครับแก่หมดแล้วเราจะมาเก็บเก็บอันนี้หมดเลยนะครับ เพราะว่าน่าจะได้เยอะพอสมควรเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ